ใครรอเงินไร่ละ 1,000 บาทอยู่ดูคลิปนี้ด่วนค่ะ วันนี้มาอัปเดตให้สรุปแล้วจะได้หรือไม่ และจะได้เมื่อไหร่อัปเดตล่าสุดค่ะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะมีคนมาคอมเมนต์ในหลายๆคลิปเลยนะคะ ว่าตามเรื่องนี้ให้หน่อยตามไร่ละพันให้หน่อยรออยู่รอนานแล้วนะคะ ล่าสุดนะคะได้มีการอัปเดตไว้นะคะว่าการประชุมครม.อย่างเป็นทางการนอกสถานที่หรือว่าครม.สัญจรล่าสุดนะคะ29 พฤศจิกายนที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยยังไม่ได้มีการพิจารณาโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเกี่ยวกับผู้สูงอายุด้วยการจ่ายเงิน 10,000 บาทที่มีกลุ่มเป้าหมาย 4 ล้านคนนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ยังไม่ได้นำเรื่องเข้าไปนะคะก็คือโครงการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวและปัจจัยการผลิตชาวนาปีการผลิต 2567/68 ไร่ละ 1,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 10 ไร่นะคะ โดยใช้วงเงิน 3.8 หมื่นล้านบาทค่ะ เพราะว่ายังติดขั้นตอนการเสนอความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ทั้ง2โครงการจะยังต้องมีขั้นตอนของการขอความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เสนอประกอบเข้ามาก่อนค่ะ และรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องจะต้องเซ็นชื่อประกอบความเห็นก่อนที่จะนำเสนอครม.ด้วยนะคะคาดว่าจะนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 3 ธันวาคมค่ะ แต่การประชุมครม.สัญจรครั้งที่ผ่านมานะคะ ก็มีสัญญาณที่ดีนะคะ ซึ่งเห็นชอบในหลักการเพิ่มการปรับนะคะ การให้เงินช่วยเหลือกลุ่มเด็กผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุตามที่กระทรวงพม.เสนอนะคะ ก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปดำเนินการนะจะทำข้อมูลแล้วก็มาเสนอครม.อีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ฟังไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าเด็กผู้พิการผู้สูงอายุจะได้เท่าไหร่และปรับเปลี่ยนเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะ ส่วนวันที่จะได้รับเงินตามอัตราใหม่ก็ต้องรอฟังกันก่อนนะคะ ดังนั้นตอนนี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครติดตามเงินไร่ละ 1,000 บาทอยู่นะคะ ต้องรอความชัดเจนนะคะ ในการที่จะนำเรื่องนี้เข้าครม.ค่ะ วันที่ 3 ธันวาคมนี้จะนำเข้าครม.หรือไม่และสรุปออกมาเป็นแบบไหนก็ติดตามกันได้เลยนะคะ ส่วนผู้สูงอายุลงทะเบียนเงินหมื่นผ่านแอปทางรัฐไว้แล้ว รอกันได้เลยนะคะ ว่าจะประกาศผลในเดือนธันวาคมนี้ประกาศวันที่เท่าไหร่ และได้เงินหรือไม่จะต้องผ่านการคัดกรองก่อนนะคะ จะไม่ได้รับเงินอัตโนมัติ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือบัญชีที่รับเงินนั่นเองตอนนี้ใครที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้แล้ว แล้วก็เป็นผู้สูงอายุด้วยนะคะ ไปเช็คดูว่าบัญชีผูกพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือยัง ถ้ายังนะคะ ก็ไปทำการผูกพร้อมเพย์ไว้รอได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าผ่านเกณฑ์เนี่ยก็จะได้รับเงินพร้อมๆกัน ไม่ต้องรอรอบเก็บตกนะคะ ไม่ต้องติดขัดปัญหาอะไรค่ะ ใช้พร้อมเพย์ของธนาคารไหนก็ได้นะคะ สรุปให้แล้วนะคะ เงินไร่ละ 1,000 บาทยังไม่มีความชัดเจนยังไม่ได้เข้าครม.นะคะ คลิปนี้ค่ะนำข้อมูลมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเพียงเท่านี้นะคะ ใครฟังมาถึงตรงนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากบอกต่อฝากกดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ